ถ้าหากว่าปฏิบัติได้เข้มข้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าหากว่าจะเป็นพระอรหันต์พระลำบากกว่าฆราวาส ฆราวาสถ้ามีอารมณ์ใจดี ทรงอารมณ์พระโสดาบันได้ แล้วก็ได้มโนมยิทธิหรือว่าสองในวิชาสาม สามารถเห็นพระนิพพานได้ แล้วก็จิตจับนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าเวลาใกล้จะตายจิตเกิดเบื่อหน่ายร่างกาย จิตรักพระนิพพาน อย่างนี้เวลาจะตายก่อนจะตายก็เป็นพระอรหันต์และพระนิพพานได้ ทีนี้การบำเพ็ญพระกรรมฐานขั้นต้นของบรรดาแต่พุทธบริษัท ให้พยายามยึดอารมณ์พระโสดาบันให้มั่นคง อารมณ์พระโสดาบันมีไม่มาก หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่าน และก็สามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ นี่เป็นหลักของสัญญชน์ แต่ก็ต้องมีสี่คือจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะว่าคนที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน ถ้าจิตเข้าถึงพระโคตรภูญาณของพระโสดาบัน ตอนนี้อารมณ์จะรักพระนิพพานมาก ถ้าหากว่าจิตเข้าถึงพระโสดาบันข้ามโคตรภูไปได้แล้วจิตเข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์อีกอันหนึ่งจะปรากฏ นั่นคือ อารมณ์ธรรมดาเริ่มปรากฏ จิตเบาลงเบาจากความโลภเบาจากความโกรธเบาจากความหลง นี่เป็นหลักการของพระโสดาบัน และต่อไปของบรรดาแต่พุทธบริษัท ฟังบารมีสิบ บารมีที่หนึ่งคือทานบารมี สำหรับทานบารมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเราจะปฏิบัติให้ได้ดีก็ต้องค่อยๆได้นะ คือปฏิบัติแบบอย่างอ่อนไปก่อน แต่ว่าคณะพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดมีการตัดสินใจรวดเร็วไม่มีการชักจูงไม่มีการชักชวน สามารถบำเพ็ญทานได้เป็นปกติทันทีทันใด อย่างนี้เรียกว่าอสังสาริกศรัทธา มีศรัทธาเข้มข้นไม่ต้องชักชวนทานบารมีตัวนี้เป็นปรมัตถบารมี ถ้าหากว่าเราจะทำให้ครบถ้วนจริงๆทานบารมีก็ต้องมีสันโดษ คือความยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรมอันนี้ประจำใจ และข้อต่อไปก็มีจาคานุสติกรรมฐานเขาควบคุม จิตมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราต้องการให้ทาน ถึงแม้ว่ายังไม่มีจะให้ กำลังใจก็มีความรู้สึกเป็นปกติ ว่าการให้ทานเป็นของดีคือหนึ่งเป็นปัจจัยความรักซึ่งกันและกัน คนเราถ้ารักกันมากมีคนรักมากเราก็มีความสุขมากมีอันตรายน้อย ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยปัญญาบารมีเข้าช่วย ความรู้สึกอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญาบารมี และก็งดเว้นการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาโดยไม่ชอบธรรม อย่างนี้ถือว่าทานบารมีครบถ้วนเต็มอัตรา ที่พูดได้อย่างนี้ก็เพราะว่าคณะที่นั่งนี่ทั้งหมดมีทานบารมีครบถ้วนเต็มบริบูรณ์แล้ว ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะความโลภได้อย่างดี แล้วก็จะไปเข้าใจว่าคนที่เขามีความขยันหมั่นเพียรเป็นความโลภอันนี้ไม่ใช่ ถ้าเขาก็ขยันหมั่นเพียร ประกอบอาชีพเป็นสัมมาชีวะคือไม่คดไม่โกงใครไม่ลักไม่ขโมยใครอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกสัมมาชีวะไม่ใช่ความโลภ ต่อมาในด้านศีลบารมี อย่าลืมนะบารมีทั้งหมดต้องมีปัญญาบารมีไปเบื้องหน้า ถ้าขาดปัญญาบารมีสักอย่างเดียวบารมีเก้าอย่างไม่สามารถจะเกิดได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนขาดปัญญาบารมีทานก็ให้ไม่ได้ เพราะมีการหวงทรัพย์สิน ที่เห็นว่าทานการให้ทานเป็นของดีเขาอาศัยปัญญาบารมีเขาควบคุม มาถึงด้านศีลบารมีก็เช่นเดียวกัน ถ้าขาดปัญญาคนก็รักษาศีลไม่ได้ ส่วนการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นการเลี้ยงชีพของเราเราจะมีชีวิตได้เพราะการฆ่าสัตว์เอาเนื้อสัตว์มากินนี่ขาดปัญญา การลักการขโมยทรัพย์ของชาวบ้านที่ว่าหากินโดยง่ายๆไม่ต้องลงทุน ได้ว่าการที่ละเมิด คนรักของคนอื่นถือว่าเป็นความดีได้กำไร การพูดมุสาวาทถือว่าเป็นการได้เปรียบ การดื่มสุราเมลัยถือเป็นของโก้ของเก๋ในสังคม ที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดปัญญาบารมี คนที่มีปัญญาบารมีเขาจะมีความรู้สึกตามนี้ ว่าคำว่าศีลนี่มีแปลว่าปกติ ปกติของคนก็ดีสัตว์ก็ดีจะมีความรู้สึกเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาประทุษร้ายร่างกายของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเราเราไม่ชอบ เมื่อเราไม่ชอบอย่างนั้นคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างไม่ชอบคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันไม่ชอบทำร้ายซึ่งกันและกัน ทุกคนก็จะมีความสุข แต่การอย่างนี้จะมีขึ้นได้เพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสารต้องอาศัยเมตตาบารมีเขาควบ ถ้าเรามีเมตตาบารมีเขาควบคุมสิ่งก็ทรงตัวต้องอาศัยเมตตาบารมีกับปัญญาบารมีควบคุมกัน แล้วก็รายการที่สองทรัพย์สินของบุคคลใดของเราก็ดีของเขาก็ดีไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่ง ถ้าใครยื้อแย่งไปเราก็ไม่ชอบใจ อันนี้ในเมื่อเราไม่ชอบเขาแย่งเราก็ไม่แย่งเขามันก็ทรงตัวได้เพราะอาศัยปัญญา ก็ลงความว่าศีลบารมีของบรรดาแต่พุทธบริษัทต้องปฏิบัติกันหลายชั้น เป็นศีลของพระโสดาบัน กับสกิทาคามีพระอนาคามีไม่เท่ากัน ศีลของพระโสดาบันจริงๆก็คือศีลห้า ถ้าพระสกิทาคามีต้องมีกำหนดสิทธิ์ก็เข้าควบคุมด้วย ถ้าพระอนาคามีก็เป็นศีลแปด ในการปฏิบัติในศีลของบรรดาแต่พุทธบริษัทก็คือขอให้ถืออย่างอ่อนก่อน ถือศีลของพระโสดาบันให้ทรงตัวไว้ก่อน ศีลห้านี่สามารถจะคุ้มครองอบายภูมิได้แล้ว ดังนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัทควบคุมศีลบารมีให้ดี สำหรับศีลบารมีได้ควบคุมดีแล้วบาปเก่าๆทั้งหมดไม่สามารถจะให้ผลได้ วิธีที่ควบศีลบารมีให้ดีก็ต้องหนึ่งมีเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสารสามสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินและบุคคลที่เป็นสิทธิของเรา ต่อไปก็เป็นเนกขมมะบารมี เนกขมมะบารมีนี่พูดตามภาษาพระถือว่าการถือบวช แต่ความจริงการบวชมีสองแบบ บวชเพื่อการนุ่งผ้าเหลืองห่มผ้าเหลืองโกนหัวแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งเป็นพระเหมือนกันแต่ไม่ต้องโกนหัวไม่ต้องห่มผ้าเหลือง นุ่งผ้าเตี่ยวผืนเดียวเป็นพระได้ เห็นได้ไหม หรือว่าก็แต่งตัวแบบฆราวาส แต่ว่าสามารถตัดสังโยชน์ได้ตั้งแต่สามข้อสามข้อขึ้นไปพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระ อย่างนี้พระแท้ ถ้าตัดสังโยชน์ได้ตั้งสามข้อขึ้นไปนี่พระแท้ๆ สำหรับเนกขัมมบารมีก็ถือขั้นต้น สำหรับพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เนกขัมมะบารมีของท่านก็คือศีลห้า ถ้าเนกขัมมะของพระอนาคามีก็ตัดอารมณ์ความรักไประหว่างเพศตัดอารมณ์ความโกรธไปหมด ต้องว่ากันตามขั้นนะ ถ้าไม่เข้าใจในการปฏิบัติก็จะคิดว่าเราทำก็ไม่ได้ในบารมี10แต่ความจริงเราทำได้ทำตามขั้น ในอันดับแรกก็ของบรรดาแต่พุทธบริษัทถือเนกขมะของพระโสดาบันกับสกิทาคามี คือไม่ละเมิดศีลห้ายินดีเพราะคู่ครองของตนโดยเฉพาะ อันนี้จะมีขึ้นได้ก็ต้องมีอารมณ์สันโดษเข้ามาควบคุม สันโดษของเรายินดีเพราะคู่ครองของตน และก็มีปัญญาบารมีเข้ามาควบคุม ให้ถือว่าถ้าเราไปละเมิดความรักคือสามีและภรรยาของคนอื่น โทษทางกฎหมายของบ้านเมืองนี่ไม่หนัก แต่ว่าโทษอารมณ์ของเจ้าของนี่หนัก เพราะว่าแต่เขาทราบก็เมื่อไรเราอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ใช่ไหมเอาฆ่ากันตายเพราะเรื่องนี้มีมาก ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องใช้บารมีเข้าควบคุม ว่าคนอื่นถ้าเขามาละเมิด สามีและภรรยาของเราเราจะมีความรู้สึกยังไง ถ้าเราทำอย่างนั้นเขาจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับเรา ถ้าหากว่ามีสันโดษเข้าควบคุมมีปัญญาบารมีเข้าควบคุมมีเมตตาบารมีเข้าควบคุม คือมีความรักระหว่างเพื่อนเขามีความรู้สึกยังไงเรามีความรู้สึกยังไงก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ละเมิดบารมีข้อนี้ไม่ได้ที่กล่าวว่าปัญญาบารมีเข้าช่วยนะที่ว่ากล่าวมาแล้วเป็นปัญญาขั้นต้น ต่อมาเป็นบารมีที่สี่ปัญญาบารมี สำหรับปัญญาบารมีนี่ความจริงต้องขึ้นต้นนะ ที่ในมรรคแปดพระเจ้าขึ้นสัมมาทิฏฐิก่อน ถ้าเวทว่าท่านเรียงไว้อย่างนี้ก็ว่าไปตามนี้ปัญญาบารมีเนี่ยคุมทุกบารมี แต่ว่าถ้าใช้ปัญญาบารมีจริงๆนี่ว่าเฉพาะปัญญาบารมี ก็ต้องจัดกันเป็นชั้น เป็นปัญญาบารมีของพระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่ขั้นหนึ่ง ปัญญาบารมีเพื่ออนาคามีนี่ขั้นหนึ่ง ปัญญาบารมีสำหรับพระโสดาบันก็ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าสัตว์ก็ดีมนุษย์ก็ดีในโลกนี้ที่เกิดมาแล้วมีใครบ้างที่ไม่ตาย มีไหม ก็พิจารณาดูว่าญาติผู้ใหญ่ของเราตั้งแต่ทวดลงมา ที่เราจำได้เลยไปจากนั้นเราก็ไม่รู้เรียกว่ายังไง มาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ และคนสมัยรุ่นราวคราวเดียวกับเราคนที่อ่อนกว่าเรา ที่เขาตายให้เราดูนั้นมีเยอะ รวมความว่าปัญญาบารมีก็ต้องจำว่าชีวิตนี้ไม่มีการทรงตัว มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และมีการเปลี่ยนแปลงคือมีความแก่ติดตามมา ในขณะที่ทรงตัวอยู่ความป่วยไข้ไม่สบายก็ปรากฏ ความปรารถนาที่เราต้องการก็ไม่ค่อยจะสมหวัง แล้วก็ยังมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจในที่สุดก็มีความตายในที่สุด รวมความว่าการเกิดไม่มีการทรงตัว ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็หาความสุขไม่ได้มีแต่ความทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็ทุกข์ ความแก่ก็ทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์หนาวเกินไปก็ทุกข์ร้อนเกินไปก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงมันก็ทุกข์ ในเมื่อการเกิดขึ้นมาแล้วมีชีวิตจะต้องทุกข์อย่างนี้ทำไมจะต้องการความเกิดต่อไปอีกนี่ต้องใช้ปัญญาบารมีช่วย ในเมื่อปัญญาบารมีมีแล้วเราเห็นว่าความการเกิดในโลกมนุษย์ไม่ใช่ของดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราถือว่าเป็นปัจจัยของความสุขนั่นคือเป็นเหตุของความทุกข์นั่นเอง เรายังไม่มีร่างกายเกิดร่างกายขึ้นมันก็ทุกข์ทุกแบบตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินไม่มีบ้านไม่มีเรือนแล้วก็ทุกข์เป็นคนที่มีบ้านไม่มีบ้านไม่มีเรือนอยู่ พอมีบ้านมีเรือนขึ้นมาแล้วมันก็ทุกข์ ที่เรียกว่านิพัทธทุกข์คือบ้านมันสกปรกทุกวันใช่ไหม ต้องปัดกวาดเช็ดถูนี่มันเหนื่อยนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบ้านไหนแมลงสาบชุมนี่ยุ่งใหญ่ เคยบ่นกันเรื่อยว่าผู้หญิงแมลงสาบ ไอ้สัตว์ที่เราไม่ต้องการมันมีขึ้นเราก็ต้องไล่มันก็เป็นทุกข์ แต่บริสุทธิ์บ้านเก่าขึ้นมาก็เริ่มทุกข์ หลังคารั่วก็ทุกข์พื้นผุรั่วก็ทุกข์ หนักเข้าหนักเข้าก็ทุกข์ว่าประตูหน้าต่างมันไม่ค่อยจะดีกันขโมยไม่ได้ก็ทุกข์ มีบ้านก็ทุกข์ไม่มีบ้านก็ทุกข์ คนที่ไม่เคยมีรถยนต์ก็นึกในใจว่าคนที่ไม่มีรถยนต์เนี่ยเขาดีมาก ไปไหนก็มีแต่ความสะดวกสบาย เราไม่มีรถยนต์ไปไหนต้องนั่งรถประจำทางบ้างนั่งรถแท็กซี่บ้าง ไม่มีรถของตัวเองไม่โก้ไม่มีสุขใช่ไหม ไอ้รถยนต์นะพอได้มาวันนั้นมันก็เริ่มทุกข์วันนั้นเลย พอได้รถยนต์มาปั๊บค่าน้ำมันมีหรือเปล่าวะ เพียงรถยนต์ถ้าใหม่เท่าไรมีทุกข์มากเท่านั้น อะไรไปเปื้อนนิดชักโมโหใช่ไหม อะไรเกี่ยวหน่อยเป็นรอยหน่อยชักโมโหนี่เพราะตัวทุกข์ ก็รวมความว่าทรัพย์สมบัติที่เราได้มามันก็เพิ่มความทุกข์ ก็รวมความว่าปัจจัยทั้งหมดที่เกิดในโลกนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ก็คิดง่ายๆว่าการเกิดเพื่อทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก และก็ไม่ไว้ใจในชีวิตตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะเข้าถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าขึ้นชื่อว่าความตาย และการที่ต้องตายแน่นอนแต่เวลาหาความแน่นอนไม่ได้ ในเมื่อเราไม่ประมาทในชีวิตก็คิดว่ามันอาจจะต้องตาย ถ้าเราคิดว่าความตายอาจจะมีกับเราวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ต้องควบคุมใจ ในฐานะที่เป็นสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ากำลังจิตใจของเราเลวก่อนตายจิตน้อมไปในด้านของอกุศล อกุศลจะพาไปอบายภูมิทั้งสี่คือมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ถ้าจิตของเราก่อนจะตายน้อมไปในด้านของกุศลกุศลจะพาไปแดนของความสุขมีสวรรค์พรหมโลก ถ้าหากว่าไม่ติดในร่างกายก็พาไปนิพพาน ก็รวมความว่าถ้ารู้อย่างนี้ถ้าคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้เราก็ต้องเตรียมตัว ว่าวันนี้ถ้าเราตายจริงๆเราจะไปไหน เราจะไปสวรรค์หรือว่าเราจะไปนรก อันนี้หากว่าเราเป็นคนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีใครต้องการนรก เขาคิดว่าถ้าตายวันนี้อย่างเลวที่สุดก็ขอไปสวรรค์ ถ้ากำลังมีความเข้มข้นจริงๆแล้วก็ขอไปพรหมโลก ถ้าทางดีเราอยากจะไปนิพพาน เราทำยังไง ถ้าอยากจะไปสวรรค์ก็ถือเทวธรรม คือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา ได้แก่หิริโอตตัปปะ หิริอายความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วขึ้นที่ความชั่วทุกอย่างเราไม่ทำกำลังที่ทรงไว้อย่างน้อยคือศีลห้าทรงให้บริสุทธิ์มีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ นี่ถ้าเราต้องการไปสวรรค์ ถ้าเราต้องการไปพรหมโลกก็ทรงฌานสมาบัติให้ทรงตัว วิธีทรงฌานจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำในการทำหนังสือในนรก ท่านบอกแค่ห่วงอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างนี้เป็นฌาน อย่างที่เราบูชาพระทุกวันถึงเวลาแล้วไม่ได้บูชาพระเกิดไม่สบายใจต้องบูชาพระ เคยถวายข้าวแก่พุทธรูปทุกวันถ้าวันไหนไม่ทำถึงเวลานั้นถ้าไม่ได้ทำใจไม่สบายต้องทำ หรือว่ามีโอกาสเคยใส่บาตรถ้าเวลานั้นไม่ได้ใส่ก็มีความห่วงใยใจไม่สบายจะต้องใส่บาตรให้ได้ หรือว่าเคยเจริญสมาธิเคยสมาทานศีลเวลาไหนก็ตามจิตมันห่วงที่เวลานั้นจำจะต้องทำแต่กำลังใจห่วงอย่างนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นฌาน รวมความว่าแค่บูชาพระแล้วก็มีอนุสติครบถ้วนสามในการเป็นฌาน เพียงแค่นี้บรรดาเป็นพุทธบริษัทท่านตายเมื่อไรท่านก็ไปพรหมโลกได้ทันที นี่ต้องอาศัยบารมีเป็นเครื่องช่วย ถ้าเราต้องการจะไปนิพพาน ถ้าว่าตายวันนี้ขอไปนิพพานวันนี้ ตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นอย่างนี้ก็ไม่หนัก ถ้าต้องการนิพพานระดับแรกจับมุมพระนิพพานให้ได้ มุมแรกด้วยฌานและเขตพระนิพพานคือพระโสดาบัน อันนี้ต้องเอาให้ทรงตัวมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ในพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ทรงศีลห้าบริสุทธิ์จิตหวังพระนิพพานไปนี่ไปมิตว่าตามสังโยชน์ แต่ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันจริงเขาไม่ลงตามนี้ คือเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่าน และก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เขาเรียกองค์ของพระโสดาบัน ถ้าจับอารมณ์ของพระโสดาบันได้แล้วจิตก็คิดไว้เสมอ ว่าชีวิตนี้ถ้ามันจะตายเมื่อไรเราขอปณิพานอย่างเดียว วันนี้เราจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์ไม่ยอมบกพร่อง ถ้าหากว่าชีวิตที่ตายเมื่อไรขอปณิพานเมื่อนั้นทำกำลังใจอย่างนี้จริงๆสัก5 นาที หลังจากนั้นก็ไปทำงานทำการมันก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ไอ้เรื่องที่จะไปสวรรค์ปฏิพานลืมแล้วก็ห่วงงาน หรือเดินไปนอกบ้านคุยไปบ้างอะไรไปบ้างถูกรถชนตาย ตายเมื่อไรปณิพานมันนั้นเพราะจิตมีสภาพจำนี่แหละบรรดาแต่พุทธบริษัทวันนี้ก็จ่อแค่บารมีเบื้องต้นปัญญาบารมี ตอนนี้ไปขอสาวกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งใจสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐาน